สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ การทำผลงานบางอย่างการร่วมงานการทำงานอยู่ตรงณที่แห่งนี้เนี่ยผู้จัดก็มองเห็นแหละว่าบางทีคุณคิดที่ รู้สึกว่าคุณท้อเนาะบางทีคุณคิดที่อยากจะจบอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้หรือว่าออกจากงานในที่แห่งนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผลงานอะไรบางอย่างก็ตามอันนี้ก็คือสิ่งที่ ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่นั่นก็คือพลังงานของไพ่8ถ้วยนะแล้วก็ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจกับสิ่งที่เป็นอยู่กับสิ่งที่ทำนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์การงานการทำผลงานอะไรบางอย่างเพราะว่าผู้จัดก็มองเห็นแหละว่ามันเกิดจากอะไร หนึ่ง อันเนี้ยมันเป็นพลังงานของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่ อัศวินถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว ก็หมายความว่าเป็นสถานการณ์ที่ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณคาดหวังตอนเนี้ยมันล่าช้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด คุณอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือการถูกปิดกั้นหรือว่า เป็น สถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ามันจะต้องใช้เวลาและก็ความอดทนมากๆกับการที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่รอดนะในที่ทำงานแห่งนี้การทำผลงานหรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่พลังงานของไพ่ Wheel of Fortune นะอันนี้ก็เป็นไพ่ที่เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ มันมีไพ่8ไม้เท้าที่เป็นไพ่ The Outcome แล้วก็ไพ่ คิงถือไม้เท้าเนี่ยที่เป็นไพ่ในอนาคตนะก็หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่การรับมือกับปัญหาของตัวคุณเองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณดูแล้วว่า ตอนเนี้ยคุณไม่ได้รับความร่วมมือแล้วไพ่5เหรียญปรากฏขึ้นมาก็ทำให้เรารู้สึกว่าคุณเนี่ยถูกทิ้งขว้างในความสัมพันธ์ แล้วเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะไปคาดหวังพึ่งพาอะไรก็ไม่ได้นะ มีคู่ก็เหมือนไม่มีคู่นะอันนี้ในความสัมพันธ์เรื่องความรักของคุณระหว่าง คุณกับเขาแต่ทีนี้เป็นไง ไพ่ก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เดินมาบอกคุณเนาะว่าเขาเนี่ยอยากจะจบอยากจะเลิกกับคุณแล้วเขาไปเจอใครใหม่หรืออะไรเงี้ยคุณก็ปล่อยมันไปปล่อยมันไปแบบนี้แหละนะ ถ้าตราบใดเรายังพอมีผลประโยชน์เรายังได้รับการเลี้ยงดูบ้าง ยังอยู่บ้านเดียวกันนะไม่ต้องจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเขายังจ่ายแต่ไอ้เรื่องที่เขาจะไปออกนอกลู่นอกทาง เรื่องที่เขาจะไปทำอะไรลับหลังคุณอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็ให้เราเนี่ยมองข้ามแล้วก็ยอมรับทำใจซะ มันเป็นไพ่แปดถ้วยที่ดูเหมือนว่า เราไปควบคุมหรือไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วก็เป็นไพ่แปดไม้เท้าด้วยนะถ้าเราจะอยู่ตรงนี้ มีสองอย่างที่คุณจะต้องควบคุมก็คือ การให้และรับนะเรารู้แล้วนี่ว่าเขาเป็นคนยังไงฉะนั้นเราก็อย่าใจดีนะ เพราะว่าความใจดีของคุณมันก็จะทำให้ถูกคนเอาเปรียบ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Star ที่เป็นไพ่กลับหัวอันนี้บอกให้เราได้รู้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามเขาไม่ได้จริงใจนะคุณอยู่รอบข้างกับคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวแล้วทีนี้คุณก็กลัวนะว่าคุณจะไม่ได้รับการยอมรับหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขามาขอเงินยืมเงินหรืออะไรต่ออะไรแล้วเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าคุณจะต้องทนยอมเสียเปรียบเพื่อให้ความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปต่อหรืออะไรแบบนี้นะ เช่นเดียวกับในเรื่องของความรักด้วยทีนี้ไพ่ก็บอกว่าให้คุณเนี่ยหนึ่งควบคุมการให้และรับนะ แล้วก็ควบคุม สติอารมณ์ความต้องการหรือว่าอารมณ์ในเรื่องความโกรธความโมโหอะไรของเราเนี่ย ก็ต้องควบคุมถ้าคุณยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงหรือไม่ต้องไป เรียกร้องขอความเห็นใจอะไรเพราะเรารู้สถานะเราแล้วนะเนี่ยอย่างไพ่ อัศวินถือเหรียญเนี่ยที่เป็นไพ่กลับหัวถ้าเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครอง ตอนเนี้ยเขาก็อาจจะทำตัวเฉื่อยชาหรือว่ามองข้ามคุณ ไม่ได้รับการใส่ใจนั่นก็เป็นไพ่ห้าเหรียญเนี่ยถ้าเป็นตัวแทนของคุณนะ ทีนี้ ก็ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยจากคนที่เคยมีความรับผิดชอบหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้กลับ จะเป็นในแนวแบบว่า เลื่อยเฉื่อยเหมือนกับว่า ไม่สนใจการมองข้ามความสัมพันธ์ที่มีการที่เราอยู่กับเขามานานเนี่ยบางทีมันก็ถูกมองเป็นเหมือนของตายเนาะ อันนี้เราต้องทำใจแล้วอย่าคิดว่าผู้จัดอะซ้ำเติมคุณ มันไอปัญหาแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับทุกครอบครัวทุกความสัมพันธ์นะ แต่ทีนี้ พลังงานของไพ่8ไม้เท้าเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่เราเนี่ยควบคุมใครไม่ได้ฉะนั้นเราก็เอาเวลา ที่มีค่าของเราเนี่ยไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง นะเช่นการไปเรียนรู้วิชาชีพ แล้วก็ การที่จะทำอะไรก็ได้ ให้ตัวเราเองเนี่ย สูงขึ้นน่ะนะอย่าทำอะไรที่เป็นการถ่วงอนาคตตัวคุณเองหรือว่าเอาเวลาไปใช้ไปเครียดอะกับเรื่องที่เราเปลี่ยนใครไม่ได้อะนะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะอย่างคนบางคนเนี่ย เราควบคุมเขาไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยไปเนี่ยนั่นก็คือพลังงานของไพ่8ไม้เท้าแล้วก็ไพ่8ถ้วย นะแล้วเราก็ต้องทำใจ หรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณแบบว่า ทนที่จะอยู่ กับความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะ ก็ให้รีบคว้าเอาไว้นะเพราะไพ่ก็บอกแล้วว่าคุณเปลี่ยนใครไม่ได้นอกจากคุณจะต้องเปลี่ยนตัวคุณเองเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานด้วยถ้าเกิดว่าในที่ทำงานแห่งเนี้ยคุณทนอยู่ตรงนี้มานานคุณให้โอกาสกันมานานสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสที่ดีๆเข้ามามีงานใหม่เรียกตัว สิ่งที่คุณเหมือนกับว่า drop ใบสมัครเอาไว้แล้วแล้วนานแล้วไม่กว่าจะเรียกหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งใหม่เข้ามามีงานเรียกคุณเข้ามาก็ อาจจะเป็น ช่วงเวลาที่คุณจะต้องลองทำสิ่งใหม่ๆแล้วอะไรที่มันไม่ดีไม่เหมาะกับเราเนี่ยเราก็ต้องปล่อยไปละนะ เราก็ต้องยอมรับทำใจเช่นเดียวกันกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ไพ่ก็อยากจะเตือนให้คุณได้รู้ว่าถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตอบโจทย์มันจะไม่ดีเลิศเลออย่าง คนอื่นเราก็จะไปเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้ต้นทุนคนเรามันไม่เหมือนกันบุญกรรมของแต่ละคนเนี่ยต่างกันนะอย่างบางคนเนี่ยมีคู่ก็พึ่งพาไม่ได้แต่ว่า เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องพึ่งพาตัวเองแต่ทีนี้ถ้าเรายังอยู่ใน ความสัมพันธ์นี้เนาะเขายังจ่ายค่าเช่าบ้านให้เราจ่ายบิลจ่ายอะไรให้ เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังเราก็ต้องอยู่ตรงนี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ก็อย่างพี่ผู้จัดได้พยายามอธิบายให้คุณได้มองเห็นภาพเนาะ ทุกคน แต่ละคนเนี่ยโอกาสที่จะมีเข้ามาเนี่ยมันก็ต่างกันออกไป นะถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ให้คุณเนี่ยคว้าเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์แต่ถ้ายังแล้วนะถ้าคุณยังไม่มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาตอนนี้คุณก็ต้องหาทำอะไรที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยยกระดับจิตใจยกระดับฐานะตัวเองให้ดีขึ้นนะออกไปเรียนรู้วิชาชีพออกไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมก็ได้ เพราะคุณไม่รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะดีไม่ดีอาจจะมีผู้ใหญ่คนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยที่มันเป็นตัวแทนของไพ่คิงถือไม้เท้า อาจจะผ่านเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้มันไม่แน่ แล้วมันไม่มีอะไรจะเสีย แล้วมันอาจจะเป็นตัวแทนของถ้าไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ก็อาจจะเป็นงานก็ได้ที่คุณจะได้ทำงานกับบริษัทใหญ่ๆ งานที่ต้องใช้ภาษางานที่ต้องมีการเดินทาง ไปต่างถิ่นต่างแดนหรืองานเกี่ยวกับพวก import export หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าดูโดยรวมแล้วจากหน้าไพ่เนี่ย ชุดนี้เนี่ยถือว่าดีเลย มันเหมือนเป็นการให้กำลังใจกันนะว่า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ก็ขอให้คุณเนี่ยอดทนทำสิ่งนี้ต่อไป มันอาจจะล่าช้านิดนึงนะ แต่ตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นคนควบคุมสถานการณ์นี้ได้ ว่า คุณจะดำเนินต่อไปหรือว่าคุณจะเปลี่ยนทิศทาง แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่นะ คุณก็มาถูกทางแล้ว หรือว่างานที่คุณทำเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนใจไพ่ก็บอกว่าให้ทำต่อไป สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้ว หรือว่าสิ่งที่คุณไม่มีทางเลือก เราก็ทำให้ดีที่สุดนะ มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีกับเราในวันข้างหน้าก็ได้ ผู้จัดก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะเนาะไม่ว่าการที่คุณทำผลงานอะไรบางอย่างทางสื่อออนไลน์ หรืออะไรก็ตามขายของออนไลน์ หรืออะไรพวกเนี้ย มันอาจจะล่าช้านะ เพราะผู้จัดเห็นจากหน้าไพ่ของไพ่ The Star แล้วก็ไพ่เหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว แต่ทีนี้มันมีไพ่ที่ดีสองใบ ก็คือไพ่ Wheel of Fortune นะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีคำว่าตลอดไป การที่คุณย่ำอยู่กับที่ช่วงชีวิตที่มันตกต่ำมันอาจจะพลิกผันก็ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ใครจะเอาโชคลาภโอกาสอะไรมาให้คุณ อันเนี้ยผู้จัดจะไม่ทายอะไรที่มันแบบว่างมงายเหมือนแบบช่องอื่นเห็นไพ่ Wheel of Fortune นี่สั่นกระดิ่ง บอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้โชคลาภได้ที่ได้ทาง มันจะมาได้ยังไง ในเมื่อคุณดูดิว่าไอ้ไพ่ที่อยู่โดยรอบเนี่ย มันเป็นลักษณะเนี้ย มีไพ่10ดาบ มีไพ่เก้าไม้เท้าอย่างเงี้ยไอ้ปัญหาต่างๆ อะไรที่คุณเจอเนี่ยนะ มันเป็นตัวแทนของสถานการณ์ที่คุณจะต้องรู้จักรับมือนะ รู้จักที่จะเอาตัวรอด แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในการควบคุมของคุณนี่ก็คือ ความหมายของไพ่ Wheel of Fortune ไม่ใช่ว่าโอ้โหใครเห็นไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็จะบอกว่าคุณนี่จะได้โชคได้ลาภนู่นนี่นั่น อันนั้นก็เพ้อเจ้อเกินนะ ผู้จัดน่ะเรียนมาหลายๆอาจารย์ แล้วก็เรียนรู้ว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันจะต้องโยงกับความหมายที่อยู่โดยรอบ แล้วไพ่ใบที่ดีเนี่ยมันจะส่งผลในด้านลบหรือในด้านบวกอะไรแบบนี้นะ แล้วทีนี้อย่างไพ่เก้าเหรียญเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าเอาจริงๆเนี่ยคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ แต่ทีนี้การที่คุณยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ มันหมายความว่าคุณอยู่กับเขามานาน คุณก็ยังผูกพันเนาะ มันอาจจะมีภาระหน้าที่สัญญาอะไรบางอย่าง ที่คุณทำร่วมกัน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันมานาน มีสินสมรสนู่นนี่นั่น มีผลประโยชน์อะไรก็ตามในอนาคตที่คุณยังไม่อยากจะเลิกลาหรือว่าออกจากตรงนี้ หรือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องคิดจะต้องทบทวนชั่งใจให้ดี มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ไพ่บอกว่าอย่าใจร้อนนะ ในเรื่องของการตัดสินใจ ถ้าคุณอยู่ตรงนี้ยังพอมีผลประโยชน์ก็ให้มองในด้านบวก แล้วก็ทำตัวเองให้มีค่าให้มีประโยชน์ ใช้ช่วงเวลานี้นี่แหละ ไอ้ช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ใส่ใจเราอะแต่เราเอาสิ่งนี้มาทำในสิ่งที่ดี ไม่ใช่ว่าออกนอกลู่นอกทาง ใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา เราหยุดเขาไม่ได้ แต่เราเนี่ยต้องเป็นคนควบคุมสถานการณ์ แล้วก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของผลงานที่คุณทำอยู่นะ ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยถ้าคุณอดทนมันก็จะเป็นผลประโยชน์ในระยะยาวให้คุณเก็บเกี่ยว เงินทองผลประโยชน์อะไรก็ตามนะ อันนี้ก็ขอให้คุณนะอดทน ไพ่แปดไม้เท้านะบอกให้เราได้รู้ว่าคุณเนี่ยมาถูกทางแล้วนะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอนะ อย่าลืมติดตามช่องของผู้จัดนะ ถึงแม้ว่าคุณกด Subscribe บางที เขาก็จะไม่ได้ส่งช่องของผู้จัดให้คุณได้เห็น แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าผู้จัดทำทุกเดือนนะ ในเรื่องการทำนายโชคชะตาของคุณในเรื่องความรักการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ให้กดเข้าไปดูนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ